เริ่มจากพี่เซนเลยเนาะวันนี้ครับกับ แอบหลงรักเดอะซีรีส์ครับ
ครับผมวันนี้ก็เป็นการ on air ตอนจบกันครับ ซึ่งเรา on air กันจบไปเมื่อวานแล้ววันศุกร์แต่ว่าวันนี้เป็นวันเสาร์ครับ เราก็เหมือนเอา uncut พิเศษเนี่ยมา on air กันนะครับผมมาดูกันในโรงครับพาไปพี่แฟนคลับด้วย แล้วก็พวกเรานักแสดงทุกคนทีมงานทุกคนมาร่วมแบบว่า เรียกว่าส่งความสุขแบบเป็นครั้งสุดท้ายของซีรีส์เรื่องแอบหลงรักเดอะซีรีส์กัน
ครับ
ครับ
หลายคนไม่จุใจในส่วนของที่ฉายในทางช่องก็ต้องรอดู
เออ
uncut ตลอด
ผมบอกเลยว่าที่ฉายที่ช่องอะครับ ประมาณ สี่สิบ กว่านาทีใช่ไหมแต่ว่าฉายอันเนี้ยครับ
อ่า
เท่ากับหนังโรงเลยประมาณเกือบ สอง ชั่วโมงได้
อ่า
ใช่ครับ จุใจจุใจเลย
คือเรามี uncut ไว้อะไรเยอะขนาดนั้นเลยพี่เซน
ถูกต้องครับ uncut เยอะมาก เออ spoil เล็กๆว่าตอนจบนะครับ คนละตอนจบกัน
อืม
ประมาณนั้น มีซีนเพิ่มมีซีนตอนจบเพิ่มขึ้นมา
ใช่
ใช่ครับ
สำหรับตอนจบมันจะมีความพิเศษที่แตกต่างจาก uncut อื่นๆยังไงบรรจุเข้าไป
แน่นอนครับ เอาเอาที่เราแบบนำก่อนเลยในเรื่อง comedy ของเรา นะครับ เราจะได้เห็น comedy อะไรหลายอย่างเนี่ยในในแบบว่า uncut ตรงนี้ด้วยในโรงกันครับผมรวมถึงแบบว่าการสมหวังของแต่ละคู่ที่เราจะมีแบบใส่เพิ่มมีการเล่าเพิ่ม หรือแม้แต่ว่าจุดเซอร์ไพรส์สุดท้ายท้ายสุด พูดมากไม่ได้จริงๆ พูดมากคือ spoil อยากให้ไปดูใน uncut เอง หลังจากดูในโรงเสร็จแล้วสามารถดูใน YouTube ได้เลยนะครับผม YouTube Idol Factory ครับ
ใช่ครับ
แล้ววันนี้นะคะนอกจากเราจะได้ดู uncut พิเศษแล้วมีความพิเศษอะไรอีกคะเซน
มีความพิเศษครับ เดี๋ยวน้องๆจะมาโชว์เนาะวันนี้เรามาโชว์การมี fansign ด้วยนะครับ น้องๆแต่ละคู่ก็จะมีทำโชว์มาพิเศษนะครับผม หรือว่านี่พี่
โชว์
ครับ
โชว์ซีนอะไรหรือเปล่ามีอะไร
อันนี้เป็นแบบว่าเป็นเป็นโชว์แบบน้องๆมาร้องเพลงเลยใช่
อ่า
อาจจะมีความพิเศษนี่เดี๋ยวคนนี้เขาจะมาแบบว่าโชว์ความพิเศษพิเศษด้วยอ่า ไม่ใช่แค่นั้นเดี๋ยวเรานะครับความพิเศษของวันนี้ผมจะมาพูดและเล่าถึง line up ของ Idol Factory นะครับในปีนี้ด้วยนะครับว่าเดี๋ยวเราจะมีอะไรเกิดขึ้นกัน เราจะมีรายการมีละครหรือมีซีรีส์อะไรที่เราจะผลิตกันต่อกัน ประมาณนั้นครับ
พี่เซนพูดถึงกระแส feedback หน่อยโอ้โห
ครับ
ดีมาก
ดีดีมากเลยเหมือนกัน ในฐานะผู้จัดเป็นไงบ้างฮะ
โอ้ย ดีใจครับ ผมดีใจมากคือตอนแรกเราก็ไม่คาดคิดว่า feedback จะดีขนาดนี้ หรือว่าเราแบบว่าเริ่มต้นมาตั้งแต่แรกกับน้องๆทุกคนกับทีมงานจนวันเนี้ยซีรีส์แบบว่า จบแล้ว
อืม
รู้สึกว่าแบบดีใจ อีกข้อหนึ่งคือรู้สึกว่าไม่ต้องไปห้องตัดแล้ว <laughs> ไปทุก week เลยนะครับ ประมาณนั้น
เจออุปสรรคบ้างไหมพี่พี่เซน
เยอะมากครับ นี่คนนี้เขารู้ดีเลยต้องถามน้องเซ้ง
พี่เซง
อุปสรรคของพี่ที่พี่ถ่ายทอดให้เรา
คืออะไรน้องเซง
อ่าอ่าเล่าฟังหน่อย
ฟังหน่อย น้ำท่วมน้ำท่วม
คือพี่เซนก็จะแชร์บ้างไม่ว่าจะเป็นการที่เราจะไปออกโลต่างจังหวัดอย่างบ้านของตัวโต๊ะเองที่ตอนแรกดูพื้นที่ไว้ที่เป็นทุ่งนาเลย
ครับ อือหือ
แต่ว่าพอพี่เซนจะไปออกกองจริงเนี่ยน้ำท่วมที่โลครับ
ครับ ใช
ใช่่
คือ feel เรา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 อยากให้แบบว่าเอามาครับมาครับน้องไพน้องไพ นะครับผม
เริ่มเลยอ่า
น้อง น้องติดธุระน้องติดธุระน้องติดธุระน้องเลยเพิ่งมา
อ่า
นะครับ ไอ้เนี่ยน้ำท่วมน้ำท่วมน้ำท่วม
น้ำท่วมน้ำท่วมใช่ครับ
คือผมว่าอยากอยากให้แบบเขาแบบอารมณ์แบบ feel แบบน้องโต๊ะขี่ควายอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออมีผ้าขาวม้า
น้องกระบือ
พอไปถึงปุ๊บนะครับผม
น้องกระบือ
น้องน้องกระบือน้องกระบือ
น้องกระบือ
น้องน้องน้องควายของเราไว้แหละ
อ่า
น้องควายของเราครับ น้ำท่วมน้องควายเดินไม่ได้
ไม่ได้
อะไรอย่างงี้ประมาณนั้นครับ
ท่วมสูงไป
รวมถึงว่าแบบว่าช่วงโควิดด้วยที่แบบว่าเราเนี่ยไม่สามารถออกกองกันได้เนาะ
ครับ
เราก็มีแบบว่าต้องแบบว่าเวิร์กช็อปกันเองที่บ้านมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
video call เพื่อทำบทกันประมาณนั้นครับ
อ่ะอ่ะ
ใช่ครับ
พี่บิลลี่หน่อยครับยังไงบ้างเอ่ยครับของเรา
ครับ ครับผม
เออจบไปเรียบร้อยแล้วกระแสดีเรตติ้งดีคู่
จบแล้วเป็นไงบ้างฮะ
อ๋อก็
จิ้นอะไรของเรา
ที่จริงก็คือพวกเราอ่าน feedback กันตลอด พวกเราได้อ่านแบบว่าทั้งคอมเมนต์ทั้งในโซเชียลทั้งใน Twitter โซเชียลทุกช่องทางพวกเราอ่านตลอดพวกเราดีใจที่แบบว่าทุกคนมีความสุขกับเรื่องราวแอบหลงรักของพวกเรา นั่นแหละครับก็คือที่พวกเราต้องการจะส่งมอบความสุข แล้วก็รอยยิ้มให้ทุกคนทุกวันศุกร์ก็พวกเราส่งไปถึงแล้วก็ดีใจที่ทุกคนได้รับรอยยิ้มของพวกเราครับ
เรียกว่าส่งกันแบบดูดดื่มเลยทีเดียว
ดื่มเนาะ
อืม
เดี๋ยวถอดเดี๋ยวถอดเอ
ส่งรอยยิ้มใช่ไหมครับ
เออาร์ถอดเออาร์ถอดเนาะ
น่ารักน่ารักใช่
ครับ
อ๋อเป็นจุดขายครับ
ไหม
จุดขายจุดขายใช่
จุดขายของพี่เหนือครับผม
พี่เหนือเขาจะมาแบบว่าโอบโต
เออ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ย
ห้องโต๊ะมันร้อนนะ
โอ้โหโตมันร้อนผมไม่เข้าใจเลย คนเลยรู้ถอดเสื้อได้ทุก อี พี นะฮะ
พี่เซ้งเป็นไงครับผมชินกับรอยจูบของพี่บิลลี่หรือยังฮะ
ชินผมผมว่ามันก็ไม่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 ชินนะครับผม
ไม่ชินอะ
ใช่ฮะแต่ว่า
ทำไมต้องตะกุกตะกักด้วยอ่ะเรา
จริงๆก็วันนี้ยังยังยังรู้สึกตื่นเต้นอยู่เลยครับผมที่แบบว่ามันมาเดินทางมาถึงตอนจบแล้วยังนึกถึงแบบวันแรกๆอยู่เลยยังไม่ยังรู้สึกว่าแบบมันผ่านไปเร็วมากเลยแล้วก็ดีใจครับที่แบบวันนี้แบบว่าทุกคนชอบในแบบซีรีส์ที่เราได้นำเสนอรวมถึงเป็นความสุขด้วย
อืม
อ่ะ
ครับ
อ่ะ
คู่ถัดมา
พูดถัดมาหน่อย
หลังๆนี่คู่เราก็แรงเหมือนกันนะเออ
เรียกได้ว่า ผ่านมา สิบสาม อี พี แล้วครับ มันความรู้สึกมันเก็บอยู่ข้างในพอปล่อยมาทีมันก็เลยจะค่อนข้างรุนแรงนิดนึง
เออ อืม
อ่า เป็นประมาณนั้นครับ ใช่ฮะ
ครับ
สายเปย์ไม่แพ้คู่แรกใช่ไหม
เดทเท่าพี่เหนือไหมครับ
แต่ผมว่าต้องให้คุณเหนือเขานะอันดับหนึ่งอ่ะ ก็ต้องให้เขาอยู่
อ๋อ
ใช่ใช่ครับ
เป็นไงบ้างครับอ่านกระแส feedback แล้ว
ก็รู้สึกว่าแบบอ่าทุกคนชอบกันเนาะแล้วก็ชอบที่ซีรีส์เราเป็นซีรีส์ที่แบบผ่อนคลาย
อืม
ช่วยแบบทุกคนที่ทำงานจากวันจันทร์ถึงวันศุกร์แล้วเครียดมาดูกันตอนคืนแล้วก็ผ่อนคลายกัน ได้ยิ้มแย้มกันสนุกกับตัวละครเนาะก็พอจบแล้วก็รู้สึกวิวๆเหมือนกันว่าแบบตัวละครนี้จะจากไปแล้วจะแบบ
ใช่
แบบจะจะไม่ได้เห็นตัวละครนี้ในแบบอ่าในฉายสดจากช่องสามอะไรอย่างนี้แล้ว หรือว่าเราส่งตัวละครกลับสู่นิยายอย่างเงี้ยก็รู้สึกวิวเหมือนกัน
เอามาฟังสาวๆกันบ้างเอ
สาวๆกันบ้างครับ คู่ของเรายังไงอยู่แบบต้องการหนุ่มๆครับ
อ ทำกลางหนุ่มๆอิจฉากันไหม
ใช่ไหม
ค่ะก็ เป็น อะไรที่ใหม่สำหรับคู่ของของเราเนาะใช่ไหม ถามว่ากระแสตอบรับค่อนข้างดีเหมือนกันค่ะแล้วก็ทุกคนก็ช่วยลุ้นไปกับคู่ของขวัญกับฝนเหมือนกัน ใน อี พี สุดท้ายก็ได้สมหวังละได้ อ่าก็ได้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 หอมกันสักทีหนึ่ง ใช่เพราะว่าขอขอหอมตั้งแต่ อี พี หนึ่งก็ไม่ได้เลย อ่าจนจน อี พี สุดท้ายค่ะ ก็ดีใจแล้วก็ใจหายนิดนิดนึง เพราะว่าแบบเราอยู่อยู่กับเขามาปีกว่าเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ นั่นแหละเนาะ
อืม
อ่ะคุณน้องกับ feedback ที่แบบแฟนคลับในรายการตอบรับดีเรารู้สึกไงบ้างครับเราผู้หญิง มีกระแสดีเลย
ก็รู้สึกแบบดีใจมาก ๆ ค่ะ ที่เห็นทุกคน enjoy ไปกับซีรีส์ของเรา ทุกคู่ทุกความสัมพันธ์แล้วก็แบบ
ใช่
อ่ะถ้าเป็นคู่เราก็ฝนได้เห็นความชัดเจนของตัวเองว่า ว่าชอบของขวัญแล้วเอ้ยพูดได้
เขินน้องเขินน้องเขิน
เออใช่ค่ะก็ได้ก็ดีใจที่ทุกคน enjoy ไปกับเราค่ะ
อ่ะอย่างอย่างเราด้วยอ่ะในเรื่องของเราก็โอ้โหหลายคนก็แอบหมั่นไส้เหมือนกัน
หนูใช่ไหม
เออเป็นไงบ้างจริงเป็นไง
หนูนกนะเออ
ไม่เป็นไรเราสวยไงเออ กระแสกระแสเป็นไงบ้างคะ
กระแสก็โอเคก็มีคนแบบว่าหมั่นไส้ใดๆ ก็หนูก็โอเคค่ะ happy ค่ะ
ไม่กลัวเปลือกทุลงทุเรียนเนาะตอนนี้
ไม่กลัวค่ะมาเลย
เออ
อะไรนะ
พร้อมหนี
พอมีหนูก็วิ่งสิ อย่าปลาเปลือกปลาเนื้อมา
เออ
จะได้กิน
เออ มันหิวนะ
อ่ะสำหรับคู่เราวันนี้มาคนเดียว
มาคนเดียว
อ่าแต่ก็หวานเหมือนกันนะคู่เรา
อ่า
มาไม่ได้
ไม่ได้
ก็อย่างที่เห็นกันนะครับว่า ก็ได้แบบว่าลงเอยกันสักทีเนาะแบบว่าเออแบบอ่าสุดท้ายแล้วตัวละครเดซี่ก็เข้าใจว่าแบบเออเราไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อใครอะไรเงี้ยเขารักตัวเราในแบบที่เราเป็นอะไรเงี้ยครับก็เป็นก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบความรักที่แอบหลงรักนำเสนอมาอะไรเงี้ยครับ happy ครับ
ฝั่งโน้นเลย ปิดท้ายคู่ของเรายังไงยังไง
ของเราก็หลังจากที่เป็นคุณแม่ลูกสามมานาน
อ่ะพูดดังๆพูดดังๆ
เป็นคุณแม่ลูกสามมานาน ต้องคอยผลักดันเพื่อนให้ไปในทางที่ถูกเนาะแบบเรื่องของเพื่อนเหมือนเรื่องของเราอะไรอย่างนี้ก็จะเห็นเนาะก็จะเห็นว่า อี พี นี้ก็จะได้เห็นว่าส้มจะมีใครมาดูแลหัวใจหรือเปล่า เพื่อนอะสมหวังกันหมดแล้วก็จะได้เห็นค่ะ
คนข้างหลังหรือเปล่า
เออ
เออ
ยังไงนะ
แต่ในเรื่องคือส้มร้องไห้เก่งเหมือนกัน
ใช่เป็นนักร้องนำ
เออ ทำซีนคนอื่นเลย
ใช่ร้องไห้ตลอด
การทำงานกับน้องๆพี่เซนครับ
ครับ
พูดคำบอกน้องๆกันนิดนึง
โอ้ทุกคนน่ารักมากครับ ใช่เราทุกคนพร้อมที่จะเรียนรู้ เริ่มต้นตั้งแต่แบบว่าหลายๆคนอาจจะแบบเป็นเรื่องแรกเลย มาแบบว่าตั้งแต่ basic เลยครับ มาฝึก acting กันมาฝึกในการทำงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งแบบว่า ถ่ายทำกันอะไรอย่างเงี้ยผมเองก็ก็ใหม่เหมือนกันในมุมของผู้จัดอะไรอย่างเงี้ยน้องๆก็เป็นนักแสดงใหม่เหมือนกันเราก็แบบว่าช่วยกันครับจนซีรีส์เราออกมาแบบว่าประสบความสำเร็จเนาะนะครับผมก็ดีใจมากจริงๆต้องขอบคุณแบบน้องๆทุกคนมากนะครับใช่ครับ
กระแสตอบรับดีแบบนี้จะมี
ครับ
อี พี พิเศษหรือว่ามีแฟนมง fan meet อะไรยังไงไหมคะ
อ่ามีมีความพิเศษแน่นอน แต่ขออุบไว้ก่อนยังพูดไม่ได้จริงๆนะครับผมว่าเดี๋ยวจะมีอะไรแบบว่าอาจจะมีแบบว่า fan meet หรืออาจจะมีแบบอะไรพิเศษพิเศษมาให้เห็นกันครับผมแต่ว่าแน่นอนเดี๋ยววันเนี้ยจะมี line up ที่เราจะได้เห็นกันในโรงเลยว่า line up เรามีอะไรกันบ้างครับผม
อ่ามาถึงสุดท้ายนี้แล้วค่ะเซนอะรู้สึกยังไงกับว่าเวลาเห็นน้องๆเนี่ยตอนเนี้ยเอ่อเล่นมาจนถึงวันสุดท้ายแล้วให้คะแนนน้องๆยังไงกันบ้าง
ครับ ให้คะแนน
ไหมเออ
ส่วนตัวผมถ้าให้คะแนนผมให้สิบเต็มทุกคนอยู่แล้วครับเพราะผมรู้สึกว่าทุกคนพยายามมาก ทุกคนสู้มาด้วยกันมาก เราอาจจะแบบว่าตกล่องกันมาก แต่ว่าเมื่อเราตกล่องกันเราช่วยกันพยุงกันขึ้นมาครับ เราเจออุปสรรคเราเดินไปด้วยกัน จนวันเนี้ยเราเดินมาถึง มันอาจจะเป็นตอนจบครับ แต่มันไม่ใช่จุดจบของอาชีพนักแสดง นี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของอาชีพนักแสดงหลายคนครับแล้วผมก็พูดตลอดเลยว่าผมดีใจมากที่น้องๆคนนี้ทุกคนเดินออกจากโรงนี้จบเรื่องนี้แล้วทุกคนเดินไปแล้วพูดว่าพวกเราคือนักแสดงเต็มตัว กับนักแสดงเรื่องแอบหลงรักเดอะซีรีส์ครับ
โอเค
ครับ
ขอบคุณครับ
ได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอพี่เชน insert ด้วยได้ไหมคะ
เชิญเลยค่ะ
ชอบพาดีของ
เฮ้ย